คุณครูพิมลพันธ์สะอาดล้วนนะคะ มาฟังผลงานของเขาก่อนนะคะ ผลงานของเขานะคะ เกี่ยวกับชนะเลิศเลยนะคะ หนูน้อยนพมาศกาดอนุสรณ์ปี 2555 นะคะ หนูน้อยเฮเฟเล่บายนพดลพาณิชย์ การประกวดหนูน้อยบิ๊กซีนะคะ และเป็นหนูน้อยนพมาศของบิ๊กซีปี 56 ด้วยค่ะ AIS อุ่นใจโรแมนติก แอโรบิกแดนซ์คอนเสิร์ต 2013 ก็ได้รางวัลชนะเลิศมานะคะ รางวัลรองชนะเลิศนะคะ นางฟ้าน้อยปี 2556 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ และที่ล่าสุดเลยเทศกาลตรุษจีนนี้ สาวน้อยก็ได้ไปรับรางวัลรองชนะเลิศหนูน้อยตีหมวยสวยเก่งในพุทธศักราช 2557 ด้วยนะคะ รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน หนูน้อยพื้นเมืองแต่งกายงามนะคะ โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
大家好，我叫นนชชามหาชนน今年5岁，谢谢大家。Lady and gentlemen, my name is นนชชามหาชนน 5 year old and study Kindergarten 3. I would like to show ฟ้อนคืนศรัทธา Please enjoy the show. Thank you. สวัสดีเจ้าน้องชื่อเด็กหญิงนนชชามหาชนน ชื่อเล่นว่าน้องตุล อายุ 5 ปี อยู่ชั้นอนุบาล3/4 ห้องคุณครูพิมลพันธ์สะอาดล้วน วันนี้น้องตุลจะมาฟ้อนคืนศรัทธาเจ้า เชิญรับชมได้แล้วเจ้า ยินดีเจ้า ยินดีเจ้านักเจ้า
เจ้า โอ้โห สามภาษานะคะ จีน อังกฤษ และพื้นเมืองนี่เองค่ะ เชิญรับชมค่ะ
เจ้างามเหลืองามใต้เดือนแสงส่อง สิ้นดำคู่เคียงเสียงกลอง เสื้อต่อเรียงร้อยลายงาม ไม้ปอง ทักต่อประเพณีการสานตำนานกูขานกองไพร ศรัทธาบูชาองค์พุทธเจ้า อุ้มชูพี่น้องพ้องเผ่า หมู่เฮาชาวเขาแดนไกล ร้อยเรียงบทเพลงฝากเดือนลอยไป ขอถวยไทยกำจุนอุ้มชู คืนศรัทธายินเสียงคนกล่าว หมู่เฮาตามเตียนเพียรบูชา องค์ปวงเตวาปั่นปอนเฮาเนอ ตัวเฮาตามเตียนเวียนบูชา องค์ปวงเตวาปั่นปอนข้าเนอ คือน้ำคือฝนชุ่มเย็นช่ำคือเขาดีงามต้องได้อิ่มมีโชคมีใจคู่คู่คู่คน คือพี่น้องฮักสามัคคีลูกหลานมั่งมีคือปัญใหญ่ ขอพุทธิไกรช่วยกำเฮาเธอ หมู่เฮาตามเตียนเพียรบูชา องค์ปวงเตวาปั่นปอนเฮาเนอ ตัวเฮาตามเตียนเวียนบูชา องค์ปวงเตวาปั่นปอนข้าเนอ คือน้ำคือฝนชุ่มเย็นช่ำคือเขาดีงามต้องได้อิ่มมีโชคมีใจคู่คู่คู่คน คือพี่น้องฮักสามัคคีลูกหลานมั่งมีคือปัญใหญ่ ขอพุทธิไกรช่วยกำเฮาเทิน เนอ
โอ้โหขอเสียงตบมือให้กับความสามารถที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็ก 5 ขวบเลยนะคะเรียนเชิญผู้อำนวยการนะคะมอบของที่ระลึกทุนการศึกษานะคะให้น้องตูนของเรานะคะ
ครับมีทุนการศึกษาและของที่ระลึกให้เป็นขวัญกำลังใจกับความสามารถของน้องๆนะครับ ครับอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้ปกครองนะครับคุณแม่ก็เห็นทุกครั้งนะครับที่น้องมีประกวดอะไรก็จะเดินไปด้วยทุกครั้งนะครับให้กำลังใจน้องนะครับ